สบายดีทุกคนมันี้กินข้าวจ้ะทุกคนเสร็จเสร็จได้สุ่มปลาญาพามาให้เนาะปุ๊กใหญ่นึงทุกคนมาลงมือกันเลยทุกคนสบายดีทุกคนสุ่มปลาทุกคนนี่ใครอนากทุกคนค

คมป้าเพีย ให้เป็ดหม่ไหมทุกคน 真是。